งั้นเราอยู่กรรมฐานนะ เบสิกสำคัญที่สุด ทำกรรมฐานไป จิตหนีไปรู้ทันจิตถลำไปเพ่งรู้ทัน ทำตัวนี้ได้เราเก่งเอง ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวว่าจะไม่รู้ไม่เห็นไม่ทำไม่ได้อะไร พื้นฐานให้ดีเหรอแล้วมันเก่งเองแหละ ส่วนไอ้ อย่างรำกระบี่ท่าโน้นท่านี้ กระบี่ทุกท่ามีจุดอ่อนทั้งหมดละ เวลาเราภาวนาก็เหมือนกัน เราทำอะไรขึ้นมาทีไรนั่นแหละมีจุดอ่อนแล้วเราหลงในโลกของความปรุงแต่งแล้ว เพราะงั้นอยู่กับกรรมฐานนะแล้วอย่าบังคับตัวเองนะ จิตหนีไปรู้ทันจิตถลำไปเพ่งรู้ทัน ฝึกตัวนี้ให้มากที่สุดเลย ทำให้ได้ทั้งวันเลยนะ ทำไป7 เดือน7 ปี7 วันอะไรก็ทำไปเถอะ ที่เหลือมันมาเอง ที่เหลือมันจะมาเองนะ พอเราจิตเราไหลไปคิดรู้ทันจิตไปเพ่งรู้ทัน รู้ได้เร็วขึ้นเร็วขึ้น ตรงตัวที่รู้ทันนั่นคือตัวสติเห็นไหมเราได้ตัวสติแล้ว พอกิเลสเกิดขึ้นสติรู้ทัน เราไม่ทำผิดศีลแล้วเราได้ศีลอัตโนมัติแล้ว จิตเราไหลไปเรารู้ทันจิตก็ไม่ไหลจิตก็ตั้งมั่น เราก็ได้สมาธิอัตโนมัติแล้ว เราทำกรรมฐานอยู่จิตไหลไป หรือจิตถลำไปเพ่ง จิตที่ตั้งมั่นก็ไม่เที่ยงจิตที่ไหลไปก็ไม่เที่ยงจิตที่เพ่งอยู่ก็ไม่เที่ยง นะ จิตจะตั้งมั่นก็สั่งไว้ไม่ได้บังคับไม่ได้ จิตจะหลงไปคิดลืมกรรมฐานก็ห้ามไม่ได้ จิตจะเพ่งมันก็เพ่งไปตามความเคยชินห้ามไม่ได้ นี่จิตมันเป็นอนัตตา งั้นไอ้เบสิกที่หลวงพ่อสอนเนี่ยนะทำกรรมฐานแล้วคอยรู้ทันเนี่ยเราจะได้ทั้งศีลได้ทั้งสมาธิได้ทั้งปัญญาอัตโนมัตินะ ปัญญาคือเห็นไตรลักษณ์ เพราะฉะนั้นอย่านึกว่า กระบวนท่าเบสิกนี้ง่ายเกินไป ทำตัวนี้ได้เราจะได้ทุกตัวเลย ได้สตินะตัวเดียวเนี่ยนะ สติที่ถูกต้องนะสติรู้กายรู้ใจคือสติปัฏฐาน เราจะได้ศีลเราจะได้สมาธิเราจะได้ปัญญา เมื่อศีลสมาธิปัญญาแก่รอบแล้วอริยมรรคจะเกิดขึ้นเอง ไม่มีใครสร้างอริยมรรคได้ อริยมรรคเกิดเองเมื่อศีลสมาธิปัญญาของเราสมบูรณ์แล้ว ศีลสมาธิปัญญาสมบูรณ์ได้